ฉันหิวอีกแล้ว อาหารแคปซูลเมื่อตอนเย็นไม่อยู่ท้องเลยสักนิด ได้เวลาทำหน้าที่ของเธอแล้วนะ อ้าว เออ ก็ฉันบอกแล้วว่าให้ทานอาหารประณีตด้วยกันก็ไม่เชื่อ เฮ้อ ฉันอยากกินผัดไทยอร่อยๆ ไม่ใส่ถั่วงอก ไม่ใส่พริกป่น ไม่ใส่ถั่ว ไม่ใส่เส้นด้วยไหม กินกระทะเปล่าไหมคะนายท่าน นี่เธอกวนฉันงั้นเหรอ เปล่าสักหน่อย ก็นายเล่นไม่ใส่ตั้งหลายอย่างอะ มันจะไปอร่อยได้ยังไง อร่อยสิ อืม ตอบอะไรดีวะ งั้นนายทำให้ฉันลองชิมหน่อยได้ไหมล่ะ เอางั้นเหรอ แน่ใจนะว่าจะกินฝีมือฉันน่ะ อืม อย่างน้อยฉันก็จะรู้ว่านายชอบรสชาติแบบไหนไง โอเค โอเค ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแล้วก็นะ ฉันจะทำให้กินสักครั้งก็แล้วกัน คานเดินนำฉันเข้าไปในครัว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำกับข้าวเป็นด้วย ให้ฉันช่วยนะ ฉันส่งยิ้มให้เขาพลางหยิบเอาผ้ากันเปื้อนคู่ใจมาสวม คานเหล่มองเล็กน้อยก่อนจะมองไปรอบๆ ไหนผ้ากันเปื้อนของฉันล่ะ หึ นายจะใส่ผ้ากันเปื้อนงั้นเหรอ แต่ลายมันน่ารักมากนะ แถมยังไซส์เล็กนิดเดียวด้วย ลืมแล้วเหรอว่าผ้าทุกชนิด ว่าผ้าเสื้อผ้าทุกแบบของที่นี่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสรีระของคนใส่ได้ ถ้าอย่างนั้นเอาลายนี้ไปแล้วกัน นี่เลย ผ้ากันเปื้อนมีตัวหนังสือ I love you เฮ้ นี่มันไม่น่ารักเกินไปหน่อยเหรอ ดูไม่เห็นเหมาะกับฉันเลยสักนิด ทำหน้าโคตรแบบไม่อยากใส่ น่ารักดีออก ลายนี้แหละเหมาะกับนายที่สุดแล้ว เฮ้ย เอาเหอะ ยังไงก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว ขอภาวนาอย่าให้แบร์กับไอราแวะมาที่นี่ก็พอ เดี๋ยวฉันแชทเรียกพวกเขามาดีไหม ฉันว่าเธอควรเอาเวลามาช่วยฉันทำผัดไทยดีกว่านะ เชอะ ก็ได้ ให้ฉันช่วยทำอะไรดีล่ะ อืม หั่นหอมแดงแล้วกัน หั่นหอมแดงให้เอาไหม อืม ก็ดีเหมือนกัน ฉันเดินไปหยิบหอมแดงในครัวมาปอกเปลือกแล้วหั่น ไม่ทันไรก็รู้สึกแสบตาจนน้ำตาไหลพรากไปหมด อ้าว เป็นอะไรไปน่ะ นั่นเธอร้องไห้นี่ งานหั่นหอมมันทำให้เธอเสียใจมากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่สารอะไรสักอย่างในหอมใหญ่มันทำให้ฉันแสบตานะ อ๋อ ตรงเซลล์ด้านบนของหัวหอม มันมักจะหลั่งสารหลายๆชนิดออกมา รวมทั้ง <laughs> อีกแล้วอ่ะ คำยากๆอ่ะ อ่านว่าอะไรมั่งอ่ะ อ่านไม่ออกค่ะ กลัวอ่านผิดด้วยอ่ะ มันเป็นคำศัพท์วิทยาศาสตร์อ่ะ ไม่อ่านแล้วกันเนาะ ซึ่งจะทำปฏิกิริยากันทำให้เกิด อ่านไม่ออกแกะ สารนี้จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนสภาพตัวเองเป็น <laughs> เมื่อถูกอากาศ ซึ่งจะทำให้เกิดกลิ่นฉุนและมีฤทธิ์ระคายเคืองต่อดวงตาได้นะ บางทีฉันก็เป็นนะ เพียงแต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมาเหมือนเธอ นี่ นายนี่รู้ไปถึงขั้นเซลล์ของหัวหอมเลยเหรอเนี่ย ถามว่ามีอะไรที่ฉันไม่รู้ดีกว่า เอางี้นะ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอน้ำตาไหล ฉันจะสละแว่นของฉันให้ก็แล้วกัน คานถอดแว่นของตัวเองแล้วมาใส่ให้ฉัน หน้าตาคานตอนไม่ใส่แว่นดูไม่คุ้นเคยเอาซะเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ นี่นายสายตาสั้นเท่าไหร่น่ะ ทำไมฉันมองเห็นชัดดีจัง ไม่รู้หรอก แว่นนี่มันเป็น แว่นนี่มันสแกนปรับระดับเลนส์ให้เข้ากับสายตาของผู้ใส่นะ ไม่ว่าสายตาเธอจะสั้นหรือยาวแค่ไหน มันก็จะปรับโฟกัสให้ชัดเจนได้เสมอ ว้าว ดีจังเลย จะว่าไปเธอใส่แว่นแล้วก็ดูน่ารักดีแฮะ ฉันชักหลงเสน่ห์เธอซะแล้วสิ ไม่นานนัก ผัดไทยร้อนๆสองจานก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟ หน้าตาดูน่ากินกว่าที่คิดเยอะ อ่ะ ลองชิมดู เป็นยังไงบ้าง คานตักผัดไทยมาป้อนฉัน อร่อยสุดๆไปเลย เห็นไหมล่ะ คราวหลังทำให้ฉันกินรสชาติแบบนี้นะ นายก็ทำเองได้นี่นา ไม่เห็นต้องให้ฉันทำเลย ถ้าทำเองได้ แล้วฉันจะมีทาสไว้ทำไมกัน ยายเอ๋อ พรุ่งนี้ทำให้ฉันกินด้วยนะ อย่าลืมล่ะ จ้า